สวัสดีและยินดีต้อนรับสู่แผนแหกคุกนรกโคตรโหด Prison Break ความเดิมตอนที่แล้วเป็นการปูทางก่อนเข้าจุดจบ ทั้งรอยสักตัวตนของมาติน แผนการทุกอย่างที่ถูกวางไว้อย่างเนิ่นนานจะได้งัดออกมาใช้ การไล่ล่าครั้งนี้ใครจะเป็นฝ่ายชนะ ผู้ล่าหรือผู้ถูกล่าเจอกันได้ใน Prison Break วันนี้หมีสรุปให้นะ มีโปรเด็ดมาแนะนำ Netflix Premium โดยทีมงาน Netflix Theater ราคาเบาๆ 129 บาทต่อเดือน จากปกติ 419 บาท มีหนังและซีรีส์ให้รับชมมากกว่า 10,000 เรื่อง รองรับทุกแพลตฟอร์มทุกระบบ สามารถรับชมได้ตลอดเวลาประวัติการดูไม่หาย วิธีสมัครก็โคตรง่าย แอดมินดูแลตลอดการใช้งาน สามารถยกเลิกได้ตลอดเวลาไม่มีสัญญาผูกมัด มาคนเดียวก็สมัครได้ไม่ต้องหาเพื่อนมาหารเพิ่ม แค่มี ID Line อย่างเดียวพอสำหรับคนที่มีอยู่แล้วก็สามารถย้ายมาจอยกับพวกเราได้ บอกว่ามาจากช่องหมีสรุปให้นะลุ้นรับเงิน 10,000 บาททุกสิ้นเดือน หากสนใจก็คลิกลิงก์ด้านล่างหรือสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้เลย อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรา Netflix Theater ย้อนกลับไป 6 นาทีก่อนที่จะมีเสียงปืนดังขึ้น ไมค์ยังนั่งวาดรูปอยู่ตรงที่เดิม ส่วนเอก็ใส่วิกนั่ง standby รอโผล่มาเซอร์ไพรส์ไมเคิล ซึ่งชั้นใต้ดินของบ้านหลังนั้นมันเป็นสถานที่ที่ใช้คุมขังซาร่า แน่นอนว่าเจคอบก็อยู่ที่นี่ เขาอยากบอกกับเธอไว้ว่าไม่ใช่เขาคนเดียวที่ปิดบังชีวิตจริงกับครอบครัวตัวเอง สิ่งที่เราทำก็เพื่อผลประโยชน์ของประเทศชาติ แต่ยังไงมันก็ฟังไม่ขึ้นครับ ซาร่าไม่อยากคุยด้วยเลย เมื่อถึงจุดนี้เจคอบก็ต้องเผยจุดยืนไปตามตรง อันที่จริงประเทศไม่เกี่ยวเขาทำเพื่อซาร่า คงไม่มีใครอยากตายไปพร้อมกับชีวิตเฮงซวยแบบเดิม ตัวเขาเองก็ด้วย ทางเดียวที่จะได้ครอบครองแม่หน้าหวานคือกำจัดไมเคิลทิ้งซะ อีกอย่างที่มันน่าสนใจคือเจคอบรักไมค์เหมือนกับลูกจริงๆเลยครับ แต่จะยังไงก็ช่างความรักของเขามันก็แค่ของปลอม จังหวะนั้นแวนก็เข้ามารายงานความคืบหน้าแผนการทุกอย่างพร้อมหมดแล้ว ซึ่งซาร่ายังไม่จบเธอหันไปแซวแวน เชื่อเลยว่าคุณยอมทำงานถวายหัวให้คนอื่น กับอีกแค่งานแย่งเมียชาวบ้านเนี่ยนะ รู้ไว้ก็ดีไมเคิลไม่ได้ฆ่าฮาแลนเกลนหัวหน้า CIA เป็นหมอนี่ตั้งหาก เจคอบฆ่าฮาแลนเกลนเพื่อหยุดการสอบสวนเกี่ยวกับ 21 Voice ในเมื่อไม่หยุดพูดก็ต้องมีลงไม้ลงมือกันบ้าง ล่าสุดคือปิดปากซาร่า และหากใครยังจำกันได้แวนเป็นคนที่ไม่ค่อยเห็นด้วยกับเจคอบสักเท่าไหร่ เขาสนก็แค่ความถูกต้องนั่นแหละที่จะมีประเด็นตามมา แต่เอาเป็นว่าไมเคิลมานู่นแล้วได้เวลาลงมือ ก่อนไปเจคอบก็ไม่ลืมบอกเรื่องสำคัญ ที่นี่จะถูกเผาภายในอีก 10 นาที จะมีศพสองศพนอนไหม้อยู่ และเพื่อให้ซาร่าสบายใจศพที่ว่านั่นไม่ใช่ลูกของเราแน่ จากนั้นทุกอย่างก็เป็นไปตามอย่าง part ที่แล้ว เจคอบวางแผนล่อไมเคิลออกมาที่นี่เพื่อกำจัดทิ้ง พอไมเคิลเข้ามาเจอไมค์เอก็เผยตัว แต่ก่อนที่เธอจะลั่นไกแวนก็โผล่มาเช่นกัน เขาแค่อยากรู้ว่าเราจับถูกคนหรือเปล่า ลองถามเขาดูก่อนสิ ถ้าสกอร์ฟิลฆ่าฮาแลนเกลนจริง เราก็แค่ส่งเขาให้ตำรวจทำให้เรื่องนี้มันถูกต้อง แต่หากทำแบบนั้นเอไม่สบายใจเลย พวกเขาอาจถูกโพไซดอนตามฆ่า ระหว่างที่ทั้งสองกำลังยืนเถียงกัน ซาร่าจะใช้ช่วงเวลานี้ให้เป็นประโยชน์ พยายามหาทางแก้มัดทุกวิธี กลับขึ้นมาด้านบนแวนพยายามเปลี่ยนใจเอเต็มที่แล้วครับ อยากให้เธอมองถึงความถูกต้อง แต่มันก็ยังไม่มากพอที่จะเปลี่ยนใจเอ เธอตัดสินใจยิงแวนเลย เลือดที่กระเด็นติดหน้าต่างก็เลือดของแวนนั่นแหละครับ ไมเคิลไม่รอช้าพาลูกหนีออกไปนอกบริเวณบ้านอย่างไว สั่งให้ไมค์วิ่งไปหาลุงลินคอนที่ถนน อย่าหันกลับมา ไมเคิลเกือบโดนยิงแล้วครับ ดีที่เขาก้มต่ำ เป็นโชคดีครั้งที่สองที่ซาร่าหลุดออกมาได้ทุบหัวเอทีเดียวจบ ความจริงแล้วไมค์ต้องวิ่งไปหาลุงลินคอน แต่คนที่รอเขาอยู่มีแค่เจคอบ เขาเริ่มปั่นประสาทไมค์บอกไปว่าคนพวกนั้นกำลังตามล่าตัวเธออยู่ ฉันจะไม่ให้ใครทำร้ายเธอได้ขึ้นรถไปซะ เราต้องรีบไป กว่าไมเคิลกับซาร่าจะออกมาก็ไม่ทันแล้ว สิ่งที่พวกเขาควรทำคือตั้งสติ มันยังไม่จบ แค่กลับไปหาลินคอน ว่าแต่พี่ชายไปไหนล่ะ ก็จะไปไหนได้ล่ะครับ โดนยิงหลับอยู่ในรถ ไมเคิลคงไม่อยากให้พี่ชายต้องมาตายเร็ว เพราะงั้นทางเลือกเดียวคือพาตัวส่งโรงพยาบาล ระหว่างทางลินคอนเอาแต่ขอโทษที่ทำพลาด แต่จะยังไงก็ช่างพวกเขาทำอะไรไม่ได้แล้ว ยิ่งอยู่โรงพยาบาลนานก็มีแต่เสี่ยง ใบหน้าของคาเนียออทิสมันโดดเด่นเกินไป เรามาหาอีกสองคนที่จะเข้ามามีส่วนสำคัญกันดีกว่า นั่นคือสองพ่อลูกมาตินทีแบ็กว่ากันตามตรงสุดหล่ออย่างทีแบ็กทำตัวไม่ถูกเลยครับ ถึงเขาจะเข้ากับเด็กได้ดี แต่พอเป็นลูกแท้ๆนี่ก็เขินไม่เบา แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาตินเปิดเอง ชวนคุยไปตรงๆ ป๋าต้องให้คำแนะนำผมด้วยนะ เหมือนพ่อแนะนำลูก เช่นต้องทำตัวยังไงเมื่อมีพ่ออย่างป๋า มาแบบนี้ทีแบ็กไปไม่เป็นเลยครับ เขาเขินอยู่นานมาก ก่อนจะเอากระปุกเลือดลงจากคอนโซล นางจองอยู่ได้แกไม่ขนลุกเลยหรือยังไง สกอฟิลบอกว่ามันจะเติมเต็มเราทั้งคู่ ให้พ่อลูกได้อยู่ด้วยกัน ว่ากันตามตรงครอบครัวกับอิสระเป็นสิ่งที่ทีแบ็กใฝ่หามาโดยตลอด และสิ่งที่เขาต้องทำตอนนี้คือค้นหาและทำความเข้าใจทำไมไอ้หน้าหล่อมันถึงมาทำดีเอาตอนนี้ ไมเคิลกับซาร่าจะออกมาปรับอารมณ์กันที่ริมทะเลสาบ คิดหาทางช่วยไมค์ ซึ่งไมเคิลคิดวิธีโค่นเจคอบไว้แล้ววางแผนไว้อยู่นานมาก และตอนนี้ทุกอย่างมาลงตัวแล้วคำว่าลงตัวของไมเคิลคือรอให้หมากตัวสำคัญเข้าสู่กระดาน เป็นใครไปไม่ได้นอกจากทีแบ็ก แอนดรูก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีเยี่ยม เขาไขความลับของรูปนี้ได้แล้วส่วนหนึ่ง ดวงตาบนฝ่ามือมีรหัสชุดใหญ่แบบว่าโคตรละเอียดเลย ในตอนนี้แอนดรูยังไม่ได้ข้อความที่เป็นชิ้นเป็นอัน แต่อีกไม่นานเขาก็รู้ หลังเคลียร์กับแอนดรูเสร็จเจคอบจะเข้ามาดูไมค์ในสภาพเหงาหงอย แทนที่จะปลอบใจดีๆ เจคอบทำยังไงรู้ไหมครับ โกหกว่าพ่อหนุ่มแว่นคนเมื่อกี้เป็นนักสืบ และเขาบอกว่าแม่ของเธอตายแล้ว โอ้ นั่นมาเศร้าจัดเลย แต่เชื่อเถอะ เธอต้องไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัย ที่ที่คนจะทำร้ายเธอหาเธอไม่เจอ ไมเคิลมีเหตุผลที่ส่งจดหมายให้ทีแบ็กโพไซดอนติดตามเขาทุกฝีก้าวไม่ว่าไมเคิลจะติดต่อเพื่อนหรือครอบครัวให้มาช่วย แต่หมอนั่นไม่ตามคู่อริของไมเคิลเพราะงั้นหวยเลยมาออกที่ทีแบ็กซึ่งเจ้าตัวงงไปหมดแล้วครับต้องการอะไรกันแน่ เรื่องนั้นก็ง่ายๆ ไมเคิลเชื่อว่าหากเขาให้สิ่งสิ่งหนึ่งกับคนที่ไม่เคยมีมันก่อน คนคนนั้นก็อาจพอใจและหันมาช่วยเรา เราทุกคนรวมถึงตัวเขาเองด้วย ใช่แล้วชีวิตเราจะสดใสยิ่งกว่าเดิม แต่โพไซดอนจะไม่ปล่อยพวกเขาไปง่ายๆ มันหมายหัวไมเคิลกับมาร์ตินเอาไว้ เลยต้องมีคนไปเก็บมัน นายเข้าใจใช่ไหม มาถึงขนาดนี้สุดเหลี่ยมอย่างทีแบ็กต้องเข้าใจอยู่แล้ว ทางเดียวที่จะได้ชีวิตที่สดใสคือทีแบ็กต้องฆ่าโพไซดอน ล่าสุดเจคอบพาไม้มายังห้องลับในมหาวิทยาลัยแล้วครับ ตีสนิทไปเรื่อยๆ ห้องห้องนี้ก็เหมือนฐานทัพหลังบ้าน มันเป็นที่ที่ไม่มีใครรู้จัก ไม่มีใครหาเราเจอ นี่คือป้อมของเจคอบ วินาทีนั้นเอก็เข้ามาพอดี เธอเป็นคนที่ยิงแวนไม้จำได้ แต่เรื่องนั้นเจคอบไม่อยากให้หนุ่มน้อยกังวล ให้เอแนะนำตัวว่าเธอเป็นเจ้าหน้าที่ CIA เธอไปเฝ้าที่หน้าบ้านเพื่อปกป้องไหม ปกป้องจากชายคนที่บุกมา คนที่บอกว่าเขาเป็นพ่อของเธอ ตอนนี้ไม้สับสนไปหมดแล้วครับ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่จบ เจคอบขอนำเสนอหมายจับของคาเนียลอัลทิส หมอนี่มันเป็นอาชญากรหัวรุนแรง ไม้ไม่เคยเห็นหน้าพ่อแท้ๆของเขาเลยไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะโดนเจคอบปั่นหัวได้ จังหวะนั้นไมเคิลก็โทรมาพอดี แบบนี้ก็สวยเลย เจคอบจะเปิดลำโพงให้ดังลั่น ไมเคิลจะยื่นข้อเสนอด้วยอารมณ์โกรธที่สั่งสมมานาน ฉันจะให้แกเอาตัวรอดอีกครั้ง ส่งเด็กมาซะ ไม่งั้นฉันก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้ สองคนนี้เถียงกันเรื่องลูกอยู่สักพักเลย แล้วมันก็มาจบลงที่ไหม เขาพูดออกไปอย่างชัดเจนว่าอย่ามายุ่งกับพ่อผม อย่ามายุ่ง โอ้แบบนี้ไมเคิลเศร้าจะจัดเลย แต่จะยังไงก็ช่างแผนต้องเดินหน้าต่อกฎเหล็กของแผนนี้คือต้องไม่มีใครตายต้องไม่มีใครโดนจับ แต่มันก็อาจไม่ได้เป็นแบบนั้นเสมอไป ซาร่าไปดูลินคอนอย่าให้เขาเจออันตราย มาตินทีแบ็กพวกเขาต้องไปหงายไพ่ตายไพ่ที่เจคอบไม่รู้ว่าไมเคิลถืออยู่ ส่วนไมเคิลจะไปที่จุดเริ่มต้น จุดที่กลุ่มความลับไว้ จุดที่โลหิตจะไหลท่วมในที่ของมัน เมื่อเจคอบได้รับสายจากไมเคิลมันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่เขาอยากแกะรอยพิกัดของไมเคิลเลยส่งมาให้แอนดรูตรวจเช็คดู แน่นอนว่าจัดให้ มันเป็นการเดินทางไปที่ไหนสักแห่ง ตอนนี้โทรศัพท์ถูกปิดไปแล้ว ไมเคิลอาจจะโยนมันทิ้ง ดูจากเส้นทางในแผนที่มันทำให้เจคอบคาดเดาได้ว่าไมเคิลต้องไปที่สวนสัตว์ เมื่อ 6 ปีก่อนไมเคิลไปที่นั่นบ่อยๆ ไม่ปล่อยให้รอนานเจคอบมารอที่สวนสัตว์แล้ว หวังจะดักฆ่าไมเคิลเพื่อจบเรื่องนี้ ช่วงที่กำลังรอให้ไมเคิลมาถึง แอนดรูก็ปล่อยให้โปรแกรมเริ่มถอดรหัสมือของไมเคิล มันใกล้จะได้เรื่องแล้วอีกแค่นิดเดียว ซึ่งเจคอบก็ไม่ได้มาคนเดียว เขาพาเอมาด้วยกะจะเอาให้ชัวร์ๆเลย แต่เหมือนเจคอบจะคิดผิด ไมเคิลไม่ได้ไปที่สวนสัตว์ เขามาที่มหาวิทยาลัย กว่าแอนดรูจะโทรมาแจ้งมันก็สายเกินไป เขาถอดรหัสจากรอยสักรูปตาบนฝ่ามือได้แล้ว มันเป็นบทกวี จงอย่าก่อกวนศัตรูเมื่อคราวเขาทำผิดพลาด ยิ่งไปกว่านั้นคือการได้เห็นนกฮูก บริเวณด้านหลังของมันมีลวดลายที่คล้ายกับดวงตา ว่าแต่ทำไมไมเคิลถึงมาที่มหาลัยใช่ไหมครับ เรื่องมันเป็นแบบนี้ รอยสักดวงตาบนมือมันไม่มีอะไรเลย ไมเคิลรู้อยู่แล้วว่าเจคอบต้องสนใจมัน ซึ่งก็ดีดวงตาด้านหน้ามันเป็นแค่กับดักซื้อเวลาเท่านั้นเอง ของจริงมันอยู่ด้านหลังตั้งหาก ไมเคิลสักรูปหน้าของเจคอบไว้บนหลังมือ แค่นี้เขาก็สามารถเข้าไปในออฟฟิศได้แล้ว ส่วนสวนสัตว์ก็มีไว้แค่ล่อเจคอบออกไปจากห้องนี้เฉยๆ งงอยู่ได้ไม่นานเจคอบก็ได้รับสายจากไมเคิลเซิร์ฟเวอร์อันเป็นที่รักของเจคอบกำลังตกอยู่ในอันตราย อีกทั้งฮาร์ดไดรฟ์ที่เก็บข้อมูลทั้งหมดอยู่ในมือไมเคิลแล้ว แค่นี้มันก็มากพอสำหรับการขังลืม ถึงตอนนี้เจคอบก็ยังมั่นใจได้อยู่ เขาไม่สนแล้วว่าไมเคิลเข้าไปในออฟฟิศได้ยังไง แต่อย่าลืมเจคอบมีสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับไมเคิลหมายไง งั้นก็ได้เรามาตกลงอะไรที่มันเรียบง่าย แค่แลกเปลี่ยนในสิ่งที่แต่ละคนต้องการ มาเจอกันซึ่งๆหน้าสถานที่นัดพบคือโกดังท่าเรือเก่าเย็นวันพรุ่งนี้ ทางด้านซาร่าก็ทำตามแผนการของไมเคิลคือมาดูแลลินคอนติดอยู่ตรงที่ว่าลินคอนออกไปไหนแล้วก็ไม่รู้คุณพยาบาลห้ามเต็มที่แล้วแต่ก็เอาไม่อยู่ประเด็นคือไม่ได้มีแค่ลินคอนคนเดียวที่ถูกส่งมาแวนเองก็เหมือนกันและการที่มีคนสองคนถูกยิงในสถานที่ใกล้กันคุณหมอต้องตั้งข้อสงสัยอยู่แล้วซึ่งเรื่องนั้นซาร่าบอกไปแค่ว่ามันคงเป็นเรื่องบังเอิญ ว่าแต่ลินคอนไปไหนใช่ไหมครับเขามาอยู่ที่ตอนเหนือของนิวยอร์กจุดที่เป็นโกดังสินค้าของลูก้าอาบุซีมาที่นี่ก็ไม่ได้มีอะไรมากหากปล่อยลูก้าไว้มันคงตามตอแหย่ไม่เลิกเพราะงั้นทางเดียวคือจบเรื่องลินคอนเป็นคนตรงๆเขาจะพูดออกไปตามความรู้สึกเงิน100,000ที่เขาติดลูก้ามันเป็นเงินผิดกฎหมายไม่มีเหตุผลอะไรต้องใช้คืนทีแรกลูก้าไม่ยอมหรอกครับมันน่าตลกเกินไปหน่อยงั้นก็ได้ลินคอนเปิดเลยคู่นี้ซัดกันอยู่พักใหญ่จนพี่ๆตำรวจมาถึงที่โกดังครั้งนี้ลูก้าไม่เชื่อเลยครับคิดว่าแหกตากันอีกแล้วแต่เหมือนจะไม่ใช่รอบนี้ของจริงลินคอนโทรแจ้งตำรวจก่อนที่เขาจะบุกมาที่นี่สรุปว่าลูก้าโดนรวบไปพร้อมกับของกลางแค่นี้ปัญหาของลินคอนก็จบไปอีกเรื่อง อย่างที่บอกไปมีอีกคนที่ถูกส่งมาที่โรงพยาบาลนั่นคือแวนจากอาการตอนนี้แวนกับซาร่ารู้ดีว่าเขาอยู่ไม่ถึงพระอาทิตย์ขึ้นแน่เพราะงั้นซาร่าจะขอร้องไปตามตรงเธอกำลังตามหาลูกและอยากจะให้ช่วยก่อนหน้านี้เราคงรู้กันดีอยู่แล้วว่าแวนเป็นอีกคนที่รักในความถูกต้องเขาแค่อยู่ผิดฝั่งโดนหลอกใช้มาโดยตลอดและคำสุดท้ายที่แวนได้สื่อสารออกมาคือสถานที่แห่งหนึ่งไหมอาจจะอยู่ที่นั่นขอบคุณและลาก่อน หมากตัวสำคัญอย่างสองพ่อลูกจะเดินทางมายังโรงแรมเล็กๆแห่งหนึ่งระหว่างทางก็มีเรื่องคุยกันไม่หยุดคือสองคนนี้นิสัยเหมือนกันจัดสอนแง่คิดอะไรไปให้ก็เอออหมดเลยและส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องที่คนทั่วไปเขาไม่คิดกันเช่นว่าบางคนที่มาเลวสุดขั้วมาสมควรถูกกำจัดให้สิ้นซากมันจะได้ไม่หนักแผ่นดินอย่างอบูลามาใช่ไหมแบบนั้นเลยที่ว่ามามันก็ใช่แต่ส่วนใหญ่แล้วการฆ่าคนน่ะมันผิดนาซึ่งเรื่องนั้นทีแบ็กถือเป็นข้อยกเว้นโพไซดอนก็ด้วยและคนที่สองพ่อลูกมาพบเป็นบลูฮาวายตัวจริงเรามาทำความรู้จักกับเขากันก่อนบลูฮาวายเคยติดคุกที่อเมริกาใต้ตอนอยู่ที่นั่นเขาเกือบโดนตุ๋ยข้ามคืนเพียงเพราะเขาหล่อเกินไปไมเคิลสงสารเขาเลยพาออกมาด้วยเขาบอกว่าสักวันบลูฮาวายต้องได้ทำอะไรตอบแทนบุญคุณและนี่คือความสามารถขั้นสุดของบลูฮาวายเป็นการสร้างแบบจำลองฝีมือเขาเรียกได้ว่าระดับพระเจ้าเลยเหตุการณ์ที่เขากำลังจำลองอยู่คือเหตุการณ์ลอบสังหารสุดอื้อฉาวในอดีตจำลองมันออกมาให้มีชีวิตสมจริงเหมือนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้นไม่มีผิดแต่เอาล่ะได้เวลาลงมือแล้ว และนี่คือโกดังท่าเรือเก่ามันเป็นจุดนัดพบของไมเคิลกับเจคอบนี่มันก็หลายปีมาแล้วที่ทั้งสองคนไม่ได้สบตากันเอาล่ะเข้าเรื่องไม้อยู่ไหนแต่ใจเย็นก่อนคุณพ่อดีเด่นนี่มันก็แค่เกมอย่าลืมว่านายเป็นคนที่ทุกหน่วยงานบนโลกต้องการตัวมากสุดฟังดูแล้วเหมือนฉันจะได้เปรียบซึ่งก็จริงแต่หากไมเคิลถูกจับเขาสัญญาเลยว่าข้อมูลที่อยู่ในเซิร์ฟเวอร์จะถูกปล่อยวีรกรรมของเจคอบทั้งหมดจะถูกแฉ ซึ่งตอนนี้เจคอบก็ยังมั่นใจได้อยู่ เขาเชื่อว่าตัวเองสามารถหาฮาร์ดไดรฟ์นั้นได้ก่อนที่มันจะถูกปล่อย ฉันนี่แหละคนคุมเกม งั้นก็ได้เจอนี่หน่อยเป็นไง ไมเคิลชักปืนใส่เลย แต่ก็ไม่ใช่แค่ไมเคิลคนเดียวที่มีแผนการเอโผล่มาโน่นแล้ว ปืนของไมเคิลจะถูกส่งต่อให้กับเจคอบ ต่อไปคือการปรากฏตัวของมาติน แน่นอนว่าเรื่องนั้นเจคอบก็คิดไว้อยู่แล้วเหมือนกัน จะให้เล่นทั้งวันเลยก็ยังได้ และการที่เขาชวนคุยมันเปิดโอกาสให้เอยิงปืนออกจากมือมาติน จากนี้แหละที่งานเข้าของจริง ทีแบ็กเห็นลูกชายโดนยิงก็เลยเข้ามาช่วยอย่างไว เขาเผยตัวก่อนเวลาอันควร ภายในมือของไมเคิลได้หมดลงแล้ว ที่แย่ไปกว่านั้นคือมีเสียงรถตำรวจแห่กันมาที่โกดังเพียบ ก่อนมาที่นี่เจคอบส่งข่าวให้กับทาง FBI ใช่แล้วคาเนียออทิสจะมาที่โกดังนี่ จะว่าไมเคิลหมดไพ่ในมือก็อาจจะไม่ใช่ซะทีเดียว ซาร่าได้ที่อยู่ของไมค์มาจากแวน และตอนนี้ทั้งสองได้เจอกันแล้ว แค่นี้มันก็ชัดไม่รู้จะชัดยังไง เจคอบบอกว่าซาร่าตายนั่นแปลว่าเจคอบเป็นคนโกหก ส่วนแผนช่วยอันนี้ค่อยว่ากัน กองกำลัง FBI ที่ถูกส่งมาเป็นของจริงและไม่ได้มากันเล่นๆ ข้อเสนอเดียวของเจคอบคือส่งฮาร์ดไดรฟ์มาไม่งั้นเขาจะยิงพวกของไมเคิลทีละคน หลังจากนี้แหละโคตรวุ่นวาย มาตินเลือดขึ้นหน้าเขาแค่อยากให้ไมเคิลได้ลูกคืน พอเอเห็นว่าเริ่มมีคนโวยวายเธอก็หันปืนไปหามาติน แบบนี้ก็สวยเลย โดยความหวังดีมาตินขอเตือนไปตามตรง เจ๊เป็นอะไรมาผมไม่รู้ด้วยนะ ผมเคยฆ่าคนในบาร์มาแล้ว มันลวนลามเด็กผม แค่วิเดียวมันก็ตายแล้วมันน่าแปลกตรงที่ว่าไมเคิลอยากให้มาตินหยุดหยุดเดี๋ยวนี้เลยอย่าเสี่ยงจะดีกว่า ทีแรกมาตินไม่ยอมจบครับ เขาอยากให้ไมค์ได้อยู่กับพ่อเหมือนอย่างที่เขาได้รับจากไมเคิลห้ามยังไงก็เอาไม่อยู่ และในท้ายที่สุดก็เกิดเรื่องน่าเศร้า มาตินเปิดเอแต่เธอมีปืนอีกกระบอก ลั่นเข้าให้ลำตัวเต็มๆไมเคิลกับทีแบ็กไม่รอช้าที่จะเข้ามาช่วยเหลือ แต่มาตินไม่ควรทำแบบนี้เลย มันไม่ได้อยู่ในแผนการ ขอนอกประเด็นนิดนึงนะครับ แผนของไมเคิลคือต้องไม่มีใครโดนจับหรือไม่มีใครตาย หากทุกอย่างมาราบรื่นแผนจะสำเร็จด้วยดี ติดอยู่อย่างเดียวมาตินไปเปิดก่อน มันเป็นเพราะอารมณ์ส่วนตัวล้วนๆ เขาแค่รักไมเคิล แต่ในอีกมุมหนึ่งผมก็เชื่อว่าไมเคิลก็รู้สึกผิด เขาไม่เคยทำอะไรตรงไปตรงมา บอกแผนการกับลูกทีมก็ไม่เคยบอกหมด นี่แหละผลลัพธ์ ลึกๆแล้วไมเคิลก็คงเสียใจ แต่เอาล่ะกลับเข้าเรื่องไมเคิลจะพาเจคอบไปหาฮาร์ดไดรฟ์ไม่งั้นทีแบ็กก็ตายอีกคน คนที่เหลืออยู่ในโกดังจะมีแค่เอทีแบ็กและก็มาติน ยังไม่ถึง 2 วันเลยด้วยซ้ำที่ทีแบ็กได้เจอกับลูกชาย หากทั้งสองได้ใช้ชีวิตสงบสุขร่วมกันมันคงมีแต่เรื่องดีๆ ช่วยเติมเต็มชีวิตที่ขาดหายไปซึ่งกันและกัน แต่แล้วช่วงเวลาที่มีความสุขก็ถูกพรากไปเพราะผู้หญิงที่ยืนอยู่ตรงหน้า เธอคนเดียวเลย จังหวะที่ FBI เข้ามาในโกดังทีแบ็กก็เล่นเลย ผลักเธอไปชนตู้ก่อนจะหักคอทิ้งณตรงนั้น ในช่วงเวลาอันแสนสั้นมันมีหลายอย่างเกิดขึ้นมากมาย ทีแบ็กโดนพรากอิสระอีกครั้ง ในขณะที่ลูกชายสุดรักเพียงคนเดียวได้จากเขาไปแล้ว ถึงเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นภายในไม่กี่นาที แต่มันเป็นช่วงเวลาที่โคตรเจ็บปวด ตัดมาที่ศาลาเธอกำลังล้อหน้าต่างกำแพงไปเรื่อยๆ ปัญหาคือแอนดรูเข้ามาทักทายมาพร้อมกับปืน แต่ปัญหานี้แก้ง่ายๆ โดยการให้ลินคอล์นมาซ้อนหลัง ขอเน้นๆแค่หมัดเดียวพอ เมื่อทุกอย่างเข้าที่เข้าทางไมค์จะออกมาจากจุดซ่อนตัว หนูน้อยได้กลับสู่อ้อมกอดแม่แล้ว ใช้เวลาสักพักไมเคิลก็พาเจคอบมาถึงจุดที่เขาใช้ซ่อนฮาร์ดไดรฟ์ทุกอย่างมันควรจะราบรื่นจนกระทั่งซาร่าโทรมาหาไมเคิลเจคอบจะเป็นคนรับและซาร่าบอกหมดเลยว่าเขาได้ตัวไมค์กลับมาแล้วนั่นก็ทำเอาเจคอบเซ็งได้ประมาณหนึ่งเรื่องเมื่อกี้มันเป็นข่าวดีของไมเคิลและไมเคิลไม่มีเหตุผลอะไรต้องแลกเปลี่ยนฮาร์ดไดรฟ์อีกแล้วนั่นแหละที่เป็นข่าวร้ายเจคอบจะยิงไมเคิลทิ้งแล้วครับดีที่พี่ๆ FBI พังประตูเข้ามาได้ก่อนไมเคิลใช้ช่วงเวลาที่เจคอบเสียสมาธิวิ่งหนีไปแล้วระหว่างวิ่งก็มีแอบหยิบเสื้อสูทติดมือมาด้วยไล่ล่ากันมาได้สักพักเจคอบก็ตามมาทันยิงไมเคิลเข้าที่กลางหลัง แต่เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ยังอยู่ในโกดังอยู่เลยไงมาโผล่ในที่แปลกๆมีหิมะบ้านพักตากอากาศผนังที่ถูก paint เป็นธีมป่าเมืองหนาวที่มากไปกว่านั้นคือปืนที่อยู่ในมือเจคอบเรื่องมันเป็นแบบนี้ครับไมเคิลให้บลูฮาวายสร้างแบบจำลองขึ้นมาเอาแบบเหมือนจะจัดส่วนเสื้อที่ไมเคิลหยิบมาใส่เป็นแบบเดียวกับของฮาแลนเกลนใช่แล้วไมเคิลลากเจคอบมาถ่ายรูปสวยๆและปืนที่เจคอบกำลังถืออยู่มันไม่มีหัวกระสุนไมเคิลตั้งใจให้เจคอบยึดปืนตั้งแต่แรกสอนแผนจัดฉากคดีฆาตกรรมขึ้นอีกรอบมันเป็นการเอาคืนที่โคตรเจ็บแสบ แต่ถึงตอนนี้เจคอบก็ยังมีความมั่นใจอยู่อีกไม่นาน FBI ก็มาที่นี่แล้วหากพวกเขาเห็น prop พวกนี้จะมีใครเชื่อหลักฐานของไมเคิลเรื่องนั้นไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วครับแค่ทำให้ prop หายไปทุกอย่างก็จบอยู่ดีๆห้องที่ใช้จัดฉากก็เกิดการเคลื่อนไหวที่มันขยับได้เพราะพวกเขาอยู่ในรถบรรทุกห้องนี้ถูกสร้างขึ้นในตู้คอนเทนเนอร์ความมั่นใจของเจคอบหายไปหมดแล้วครับเขาตัดสินใจลากไมเคิลออกมาก่อนที่รถจะออกตัวไปลากกลับมาซัดกันในโกดังคู่นี้ผลัดกันได้เปรียบเสียเปรียบต่างคนต่างใช้อารมณ์และความแค้นเข้าแลกท้ายสุดไมเคิลก็เป็นฝ่ายชนะและหมัดชุดนี้สำหรับค่าเสียเวลา7ปีของไมเคิล โชคดีที่พี่ๆ FBI เข้ามาก่อนไม่งั้นยาวแน่ทำความเข้าใจสถานการณ์กันก่อนนะครับตอนนี้ผู้คนส่วนใหญ่รู้จักชายคนนี้ในฐานะคาเนียลออทิสผู้ก่อการร้ายไม่ใช่เรื่องแปลกที่ไมเคิลจะถูกจับขึ้นรถส่วนเจคอบที่เป็น CIA ก็ยังยืนชิวได้อยู่ฟ้องหมดเลยว่าไอ้คนที่นั่งอยู่ในรถมันแสบแค่ไหนแต่ฟ้องได้ไม่นานจะมีเจ้าหน้าที่อีกกลุ่มเข้ามาแสดงตัวจับคุมเจคอบทีแรกเจ้าตัวคิดว่าเป็นเพราะรูปถ่ายที่ไมเคิลจัดฉากเมื่อกี้แต่เปล่าเจ้าหน้าที่พบคราบเลือดของฮาแลนเกลนในออฟฟิศของเจคอบออฟฟิศที่มีแต่เขาคนเดียวที่เข้าไปได้ในตอนที่ไมเคิลเข้าไปข้างในเขาไม่ได้แค่ดึงฮาร์ดไดรฟ์ออกมาอย่างเดียวแต่แอบเอาเลือดของฮาแลนเกลนไปแต้มไว้ด้วยแค่นี้ก็เรียบร้อยนี่คือแผนที่ไมเคิลวางมาตลอดหลายปี ว่าแต่ตัวตนคาเนียลออทิสจะรอดออกมาจากการจับกุมได้ยังไงใช่ไหมครับ อันดับแรกไมเคิลจะเอาภาพที่เขาจัดฉากมาให้เจ้าหน้าที่ดู บอกว่ามันเป็นภาพที่หายไปในคืนวันเกิดเหตุ ภาพที่โพไซดอนตัดออกไป ในคืนนั้นผมก็อยู่ด้วย แต่เขาบังคับผมเพื่อจัดฉาก เลือดของฮาแลนเกลนที่อยู่กับตัวไมเคิลได้มาจากตอนที่เขาถูกบังคับให้กำจัดศพ ส่วนเลือดที่อยู่ในออฟฟิศของเจคอบมันเป็นเครื่องยืนยันว่าเจคอบไปที่นั่นด้วย และเป็นคนฆ่าฮาแลนเกลนคำถามสุดท้ายจากพี่เจ้าหน้าที่คือ คุณกำลังปั่นหัวผมอยู่หรือเปล่า หากสังเกตหลักฐานดีๆ ทั้งความแตกต่างในรูป เลือดที่เสื่อมสภาพมาหลายปีมันไม่เนียนเลย ไมเคิลโดนจับได้ครับว่าเขาสร้างหลักฐานปลอม นั่นก็ทำเอาเจ้าตัวสติหลุดโวยไปเต็มเสียงว่าเขาอุตส่าห์ลากตัวคนร้ายตัวจริงมาให้แล้วยังจะอะไรอีก แต่ใจเย็นพี่เจ้าหน้าที่มีของเด็ดอีกอย่าง พวกเขาจับตัวแอนดรูได้หมอนั่นยอมเปิดเผยว่าที่ไมเคิลฆ่าฮาแลนเกลนมันเป็นการจัดฉากของ21 Voice พวกเขาลบและสร้างตัวตนใหม่ให้คุณ ใช่ไหมคุณไมเคิลสกอฟิลด์สรุปให้ง่ายๆเลยครับ แอนดรูยอมสารภาพทุกอย่าง ส่งผลให้คาเนียออทิสได้กลับเป็นไมเคิลสกอฟิลด์ วินาทีนั้นไมเคิลโล่งใจเป็นบ้า แต่เดี๋ยวเดี๋ยวยังมีอีกเรื่อง พี่เจ้าหน้าที่เล็งเห็นความอัจฉริยะของไมเคิล CIA กำลังต้องการคนแบบเขา ซึ่งไมเคิลไม่ได้มาหางานทำ แต่ก็มีอย่างหนึ่งที่พี่ๆเจ้าหน้าที่พอจะช่วยเขาได้ หลังจากเหตุการณ์นั้นหลายวันไมเคิลกับครอบครัวก็ได้กลับมาใช้ชีวิตอิสระ ไม่ต้องหนี ที่มากไปกว่านั้นคือครอบครัวนี้เหมือนจะใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อย ชีบามาอยู่กับลินคอล์นเฉยเลย แต่จะยังไงก็ช่างทุกอย่างจบลงด้วยดี ต้องขอบคุณความพยายามของไมเคิลตลอดหลายปีที่เขาไม่เคยยอมแพ้ สลับมาที่เรือนจำฟ็อกริเวอร์ สถานที่ที่เป็นจุดเริ่มต้นของซีรีส์ที่แสนยาวนาน มันเป็นปลายทางของเจคอบโดนจับยัดเข้าเรือนจำเรียบร้อย และนี่คือแผนขั้นสุดท้ายของไมเคิล เป็นโชคดีของเจคอบที่เขาได้มาอยู่ห้องขังเดียวกับทีโอดอร์แบ็กเวลชายที่เสียลูกชายจากแผนการชิงเมียบ้าๆของเจคอบทำไมผมถึงบอกว่าเป็นโชคดีใช่ไหมครับ เพราะเจคอบคงไม่ได้มีชีวิตที่ยืนยาวอยู่ในฟ็อกริเวอร์นานสักเท่าไหร่ ก็จบกันไปอีกเรื่องสำหรับ Prison Break แอบใจหายอยู่เหมือนกัน ผมขอสรุปแค่ประเด็นสำคัญนะครับ ไมเคิลวางแผนเปิดโปงเจคอบมาได้ประมาณ 7 ปี เตรียมทุกอย่างจนพร้อม ของที่ต้องมีคือเลือดของฮาแลนเกลน อันนี้ใช้ล้างมลทินให้คาเนียลออทิสและพลิกตัวตนเป็นไมเคิลสกอฟิลด์ส่วนมาตินอันนี้มีไว้เติมเต็มทีแบ็กมันเป็นการขอคืนดีจากเพื่อนในอดีต ตลอด 4 ซีซั่นสองคนนี้เป็นศัตรูกันมาโดยตลอด แต่พอมีเรื่องครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้อง มันก็ทำให้ความแค้นที่มีมาอย่างเนิ่นนานลดลงมาบ้าง ประเด็นอีกอย่างที่พลาดไม่ได้ ไมเคิลพูดเองว่าแผนของเขาจะไม่มีใครตายหรือโดนจับ ต้นเหตุที่มันล้มเหลวมาจากมาตินใจร้อนเกินไป แล้วไมเคิลไม่ยอมบอกให้เคลียร์ ผมละสงสารทีแบ็กจัดเลยเพิ่งได้เจอกับลูกเองแท้ๆ และถ้าชอบก็อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรา Netflix Theater สวัสดี